โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปการอัปเกรด Surron Light bee X นะครับอันดับแรกนะ สิ่งที่ต้องทำก่อนเลย คุณควรจะต้องสับเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อน ก็คือปิดนะครับ ปิดแล้วไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้เราปิดเพื่อที่ ให้เจ้า Surron เนี่ยตัดการทำงานของชุดสายตัวนี้นะครับ ชาว Surron ตัดเลย ตัด เรียบร้อย มูลค่าแสนกว่าบาท เราได้ทำการทำลายของไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าตัดเสร็จเรามาติดเทปตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน contact กันอีกทีนะ เราต้องติดใช้เทป เทปพันสายไฟนะครับ ไม่หลุดไม่ลุ่ยออกมานะครับ อ่ะ เอาว่าประมาณนี้ แล้วก็ปิดเข้าไปคืน แล้วก็ปิดสายเข้าไปคืน เก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในนี้ โอเค เสียบ นี่คืน ถ้ามันมีปัญหา มันก็มีตรงนี้แหละนะครับ อ่ะ รอดูดิ เปิดสวิตช์ครับเบรกเกอร์ ควันขึ้นอะไรเปล่าวะ ร้อนไหม เออ ไม่มี <laughs> โอเค แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แบตเตอรี่ยังเท่าเดิมนะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่ามีปัญหา อะไร คิดว่านะครับ ตอนนี้โอเคผ่านไปนะครับ แล้วก็ปิดดึงกุญแจมา เปิดสวิตช์กันนะครับ จากตอนแรกนะ แน่นอนครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า ที่ผม ที่ผมได้บอกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเปิดสวิตช์กันครับ มันก็วิ่งถึงเลขมันโชว์ เก้าสิบเก้า อยู่แล้ว นะครับ ไม่ ไม่เสียหาย เฮ้ย เชี่ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย ของจริง ตื่นเต้นเลย นี่ดู ไปได้ทะลุ ยี่สิบห้า ไปเรียบร้อยครับ สี่ ทะลุ สี่ห้าสิบ ไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิดเป็น เป็น อี พี นะครับ เดี๋ยวผมล้อลอยบิดให้ดู นี่ครับ ไปแล้วฮะ สามสี่สิบ พอละ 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 น่ากลัวไปละ น่ากลัวไปละนะครับ น่ากลัวไปละ เอาไว้แค่พอขับได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดต่อมาเป็น เป็นสปอร์ตนะครับ เปิดเป็นสปอร์ต ปั๊บ เข้าไป บิดอีกทีนึง โอ้โห ถึงหกสิบอ่ะ ไม่กล้าบิดนะ เบาก่อน เบาก่อน เดี๋ยวเราจะลอง top speed ของตัว Surron X นะครับ หลังจากเราตัดตัว Speed Limit Sensor ไปแล้ว อันนี้สุดแล้วเนี่ย ยอด